ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เก็บตกการเมืองแล้วกัน
ครับ
โอ้โฮ ทำไมอะ ซื้อหวยไม่ถูกอย่างงี้นะ
ไม่ต้องบอกอย่างนี้ นายกฝ่ายบริหาร
เออ
เดินหน้า
ค่ะ
ชวกชักชวนนักลงทุนให้เข้ามาในประเทศ
เออ
ส่วนผู้นำฝ่ายการเมืองของรัฐบาล
ค่ะ
คือหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
อืม
ก็มีงานการเมืองที่สำคัญที่จะต้องเดินหน้าในประเทศเช่นเดียวกัน
งานการเมืองที่สำคัญไหม?
สำคัญที่ภาพนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันมีความขัดแย้งกันมาเพราะฉะนั้นภาพที่ปรากฏใน
เออ <laughs>
Facebook ของคุณวันอยู่บำรุงเนี่ยจึงมีนัยสำคัญในแง่ของการสร้างความสมัครสมานสามัคคีกลับมาในพรรคเพื่อไทย
ค่ะ อ๋อ อ้าว พ่อลูกอยู่บำรุงค่ะ คุณวันเขาโพสต์เฟซเอาไว้นะคะ ว่าเจอคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็มีคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ คือที่บอกว่าซื้อหวยไม่ถูกเนี่ย คือก่อนหน้านี้หลายๆโพสต์ของคุณวันใช่ป่ะ
ครับ
ถึงขั้นที่ตอนสุดท้ายที่มาประชุมกรรมการบริหารพรรคเขายังโพสต์อยู่เลยอะว่า เอ๊ะ จะมาที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่า
วันที่มาโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรค
นั่นไงแล้วเขาก็เดินทางมาแล้วเขาก็โพสต์แบบนั้นนะคะ จนเรายังคุยกันอยู่เลยว่า
ไปแน่
ไปแน่ หรือต้องติดเอาไว้เหมือนกันคือต้องไม่ใช่ไปแน่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องติดไว้ เพราะว่าเขามีไปไปมาๆอย่างเงี้ยหลายรอบแล้วนะคะ
อืม
นี่คือภาพความชื่นมื่นระหว่างคุณอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ กับสองพ่อลูกตระกูลอยู่บำรุงค่ะ นี่เห็นไหมถ่ายรูปครอบครัวนะคะ แล้วเห็นอันนี้ไหมคะ นี่คือคอมเมนต์คุณอุ๊งอิ๊ง
อ่า
ที่มาเม้นใต้รูปนะว่าดีใจได้เจอลุงเหลิมค่ะ
ครับคือคุณวันเนี่ยโพสต์ใน
อืม
Facebook ตัวเอง
ใช่ โพสต์เอาไว้
แล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกดีใจมีคุณแซนชยิกาวงศ์นภาจันทร์หลานสาวคุณทักษิณก็มาเม้นต่อหนึ่งภาพกับล้านความปลาบปลื้ม
ค่ะ อ๋อ
นี่ แล้ว ทางซ้ายคุณกาโม่นะครับเป็นลูกของคุณวัน
ค่ะ
วันที่ไป
อืม
ตอนนั้นน่าจะไปรายงานตัวเป็นสสก็ไปกับคุณเฉลิม
อ๋อ นี่ต้องเป็นปู่เป็นพ่อเป็นหลาน
เป็นปู่ใช่ใช่ใช่เป็นหลานแล้ววันนั้นคุณเฉลิมก็เปิดตัวกับสื่อมวลชนบอกฝากหลานด้วยนะ
เออ เออ
เพราะคุณเฉลิมครั้งนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อแม้ว่าจะไม่ค่อยไปปรากฏตัวเท่าไหร่เนี่ยนะครับส่วนคุณวันเนี่ยลงเขตแล้วก็สอบตกไงแต่เอาเป็นว่าถ้าคุณอุ๊งอิ๊งส่งสัญญาณขนาดนี้ก็
ค่ะ อืม ค่ะ
น่าจะเคลียร์ใจกันได้แล้วมั้ง
เนาะได้แหละ
ก่อนที่มีปัญหาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะครับอ่ะการ